รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย สนับสนุนโดยยาสีฟันสมุนไพรดอกโบคู่เพื่อสุขภาพเหงือกและฟันที่สะอาดดีจากธรรมชาติน้ำดื่มแกรน ASA <S. S 1> ทิพะยะประกันภัยห่วงใยทุกชีวิตในสังคมช่วย ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรสนามเป้าเพื่อคนรุ่นใหม่หัวใจเกษตรทุกคนเลยนะจ๊ะพบกันเช่นเคยทุกๆวันอาทิตย์บ่าย3ามโมงถึงบ่าย3มโมงครึ่งทางทห้า HD1 กดใหม่ในหนึ่งกับคุณผู้ชพิธีกรที่หล่อที่สุดใน3โลกนะจ๊ะนี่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 วันนี้บอกเลยนะครับว่าพามาหาเพื่อนเพื่อนเขานะเป็นคนนมที่หน้าตาดีดีที่สุดในอำเภอมุกงเลยจังหวัดสระบุรี เพื่อนเขานะให้น้ํานมที่มีคุณภาพเอาไปส่งกับทางอําเภอเมืองเล็กทางจังหวัดสระบุรีและก็ส่งไปทั่วประเทศเลยด้วยและตอนนี้ผมอยู่ที่ฟาร์มโคนมพรสมบุญเจ้าของก็หน้าตาดีด้วยชื่อพี่มรอ,อุ๊ยวันนี้ขอพี่มรไปจับนมดีกว่านมเพื่อนเขาเลนี่นิ่มขาวขาวหน้าเจี๊ยบมากเลยเเจอแล้ว พี่มอนสวัสดีครับทำอะไรอยู่กอดฟางาเร็วกดนอนหรือยัง นี่จะได้ข่าวว่าโคนมของพี่น้ำนมที่ได้มานีได้มาตรฐานด้วยแล้วก็เอาไปส่งที่อำเภอมุกเหล็กซึ่งเปกก็นสหกรณ์ประจําอำเภอด้วยจริงปะใช่ค่ะเราเลี้ยงยังไงให้มันได้คุณภาพแบบพี่ต้องกินอาหารที่ดีมีส่วนผสมที่ถูก <มา S 2> เป็นอาหาร TMR ผมเห็นพี่แบ่งไว้2กลุ่มคือกลุ่ม<ช>ตรงนู้นกับอันนี้<ช>อันนี้คือผักทองไม่ได้รีดวัวสาวยังไม่มีนม แล้วมีแฟนยังต้องมีแล้วที่ถึงทองได้สาวทองเดี๋ยวก่อนกระพี่บอกว่าไม่มีวัวตัวผู้แล้วเขาจะเอาแฟนที่ที่ไหนมาทํานมล่ะใช้ว่าผสมเทียมค่ะผสมเทียมยากไหมไม่ยากแฟนพี่ผสมพี่ไม่ได้ทับผสมเองอะไรแต่แล้วมีคนช่วยมีผู้ช่วยมีแฟนลับอะกาศตัวชัดเกินแล้วผมจะได้จับลงวัวไหมมาลองดูจริงเหรอนิ่มไหมนิ่มใหญ่ด้วยจริงเหรอไปดู นมวัวกันดีกว่าเพราจะขาวจัวหน้าเจีย๊ยบอวกอันสีชมพูหรือเปล่าโอ้โหพี่ได้ข่าวว่าจับนมทุกวันเลยจริงไหมจริงเหรอเช้าเย็นเลยโอ้จริงปะจริงครับจับใช้จับเย็นเช้าจับกีสี่ยเย็นจับสี่โมงเย็นดึกจับไหมไม่ไม่ไม่ไม พี่ป้อมจ๋าครับวิธีการรีดนมเปยังไงบ้างเราก็เอาวัวเข้ามาใช่ไหมครับเอาวัวเข้ามานี้เหรอ,อเข้ามาอย่างนี้จ้ะเสร็จแล้วเราก็ทําความสะอาดใ่าเชื้อที่เต้านมอ๋อแล้วก็สวงเครื่องเครื่องมันจะรีดออกมนเองอัตโนมัติเหรอพอนมหมดเราก็ถอดพี่กต,ต,ตัวหนึงมันได้กี่โลนี่ไงครับสเกลปันเนี้ยได้14โลตอนเย็น 14โลเฉพาะเวลาเย็นนะเวลาเย็นมันดีเช้าเย็น2เวลาวันวันหนึ่งได้น้ํานมประมาณกี่กิโลพี่ทั้งฟาร์มเหรอใช่ตอนตันสามครับหุยตันสามนมวัวเยอะเลยแล้วรสชาตินมดิกว่าเป็นยังไงพี่มันมันหน่อยครับเหรอใช่จริงเหรอนอกเหนือจากรีดนมวัวแล้วยังมันด้วยเหรอมันหลังจากเสร็จการรีดนมวัวเสร็จปุ๊บต้องเอาไปทําอะไรต่อ ตัวฝั่งนี้รีเร็จปุ๊บมันก็จะเดินลงไปตรงคอกพักเพื่อที่จะพักผ่อนกินอาหารแล้วชุดใหม่ก็จะเข้ามารีดอส่วนนมมันก็จะไหลไปจากเนี่ยไปเข้าที่ถังรวมเอาไปออโต้ไปที่ไหนพี่ปั๊กที่ไหนที่สารกรผลนมม๋อที่สารกรราคาประมาณเท่าไหร่พี่ราคาเฉลี่ยที่ผมได้อยู่ตอนนี้ล่าสุด19บาท50ต่อกิโลต่อกิโลกิโลละ19บาท50วันหนึ่งได้ี่ตันนะทำ300โล1,300โล ให้คนอื่นมายกเอามายกเราเห็นร้านขนมจะไปหาขนมกินก่อนเพื่อจะมีอะไรอร่อยอร่อยที่นี่มีของกินเต็มเลยนมก็น่ากินโยเกิร์ตก็น่ากินขนมเค้กก็มีคุกกี้ก็มีพี่พี่พี่รับอะไรดีครับเอาอันนี้ห้าขวดเอาอันนี้แปดขวดแล้วก็เอาันนี้สามปกใส่ถุงได้เลยนะแต่ว่าตังไม่ได้มีติดไว้ก่อนนะเยืนทำไมพี่เอามาให้ผมสิผมจะกินแล้วนะหิวทำไมพี่ไม่ไปหยียบให้ผมสักทีแล้วเมื่อไหร่ผมจะได้กินชักช้าทีเดี๋ยวผมไปฟ้องประธานนะ ครับผมนี่แหละประธานสหกรณ์ครับนี่เดี๋ยวประธานสวัสดีครับว่าแล้วเชียวก้ามใหญ่ขนาดนี้ต้องเป็นประธานแน่นอนเลยไอ้สั่งเมื่อกี้ไม่เอาอะไรก็ได้เลยอยากกินแตไม่มีตังประธานจา๋ากินอะไรได้บ้าง แล้วจะกินอะไรครับอยากกินทุกอย่างเลยอยากกินนมด้วยนมขาวๆพวกอ้วมีไหมมีครับเหรอพระประธานพาผมไปกินได้ไหมได้ครับล้วเอามาเลยได้ข่าวว่านมที่นี่ขาวขาวกอ้วเชิญครับอันนี้เสียตังไฟปีครับทำไมใจดีขนาดนี้หน้าตาหล่อแล้วยใจดีด้วยนะพระประธานเนี่ยทีนี้ผมอยากรู้สากลเริ่มต้นก่อตั้งยังไงครับพประธาน โอ้ถ้าเกิดคุยเรื่องนี้เดี๋ยวจะยาวเดี๋ยวให้คุยกับน,นักวิชาการครับของกรมส่งเสริมคุณบอเลยครับ <c oughs> ผมมีธุระผมขอตัวก่อนครับกลับแล้วสวัสดียินด,ดีท่านประธานกลับเลยไม่เป็นไร <c oughs> เดี๋ยวไปหา,าคุณบอลที่เป็นนักวิชาก,การก็ได้จะได้กินนมเขาขาวชั่มชัวพุ๊มพ่อร่อยจังเลยนมเราสดไหมคะสดสดจ้าพี่วอจ๋าก็เอื่นแนะนำก่อน พี่วอนะฮะผู้หญิงท่านนี้ที่สวยที่สุดในจังหวัดสระบุรีคนนี้แหละเป็นนักวิชาก,การประจำสากลโคโนมมวกเหล็กจำกัดจังหวัดสระบุรีก่อนอื่นถามหน่อยจุดเริ่มต้นของสากลเริ่มต้นได้ยังไงบ้างพี่คือสากลโคโนมเนี่ยเนาะมันก็เป็นการรวมตัวของเกษตรกรที่เลี้ยงโคโนมนะคะในจังหวัดสระบุรีก็จะเป็นการรวมตัวเพื่อให้ไม่ให้เกิดการมีมูลค่าขายพ่อค้าก้นกลางเนี่ย มันก็อาจจะโดนกดราคา๋อแล้วหน้าที่ของสาหกรณ์เนี่ยเขาเอานมมาทําอะไรบ้างพี่เรารวบรวมขายน้ํานมดิบอย่างเดียวมันไม่พอมันไม่รวยพี่ก็เลยต้องคิดทําอะไรบ้างเพื่อเพิ่มมูลคา่าก็เลยเริ่มจากการทํานมพัชเจรที่น้องดื่มเนี่ยค่ะจากนั้นนะคะเราก็มาทําเป็นนม u s t เพื่อยืดอ,อายุของนมเพราะพัชจรมันอยู่ได้แ๊บเดียวแล้วนอกเหนือจากสาแบบมีอะไรเพิ่มเติมบ้างพี่ม,ม,พมีอีกเยอะเลยค่ะ,ะคุกกี้เลยค่ะคุกกี้ก็คือที่วางอยู่ตรงหน้านี้อันนี้มาจาก ผลิตภัณฑ์จากนมของเราเหมือนกันอืมหุยพี่แล้วผลิตภัณฑ์มันเยอะขนาดนี้แล้วขั้นตอนการผลิตแต่ละอย่างมันไม่เหมือนกันเลยนะพี่แล้วใครราจะแบ่งแผนกยังไงบ้างพี่ผลิตภัณฑ์ทมก็จะมีโรงงานส่วนเบเกอรี่ทั้งหลายก็จะมีน้องๆเป็นฝ่ายผลิตอีกส่วนหนึ่งใช้คําว่าโรงงานแสดงว่าที่นี่เป็นสากลที่มีมีเครื่องจักรของตัวเองใช่ค่ะมีค่ะแต่ทีนี้พี่วอจ๋าช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงของโควิด19กระทบเยอะไหม เยอะเลยค่ะมีหน่วยงานใดมาช่วยเหลือทางสารกรบ้างไหมพี่ก็นอกเหนือจากหน่วยราชการแล้วเราก็ยังมีภาคเอกชนอีกค่ะได้ความร่วมมือจากทิพยประกันภัยเข้ามาดูแลเราในโครงการเกษตรเป็นสุขเบี้ยประกันแทนที่เราจะเอาเงินไปจ่ายเราก็เอาผลิตภัณฑ์เราเนี่ยค่ะทั้งคุกกี้ทั้งนมของเราเนี่ยค่ะไปจ่ายก็หมายถึงว่าเราไม่ต้องจ่ายเงินสดใช่เอาของที่เรามีอยู่เอาไปไปแลก<ไ>ปเปลี่ยนกันเถอะแลกใชใครบ้างของสมาชิกในสากรกรที่เข้าร่วมโครงการ ก็เป็นสมาชิกที่กู้เงินกับสากกรนะคะบางรายเนาะก็เอาผลิตภัณฑ์เราเนี่ยไปแลกเบีย้ยประกันกับทิพยประกันภัยอะคะ่ะเพื่อเป็นเรื่องของสินเชื่อปลอดภัยสมาชิกเปอะไรไปก็ไม่ต้องแบบเสียเงินให้กับจากกรที่พยะเขามาดูแลให้ทีนี้เกิดว่าเกษตรกรที่กาลังรับชมรายการอยู่าอาจจะไม่ใช่เรื่องโคโนมเขาอาจจะปลูกพืชปลูกผักทาอย่างอื่น เขาสนใจอยากเข้าร่วมโครงการเกษตรเป็นสุขของทิพยาประกันภัยติดต่อได้ยังไงเอ่ยโทรเบอร์นี้เลยค่ะ1736นะคะหรือติดต่อที่ทิพยาประกันภัยทุกสาขาทั่วประเทศเลยค่ะอยากทําประกันอย่างอื่นด้วยก็มีนะคะติดต่อไปที่สาขาใกล้บ้านคุณเลยค่ะ สำหรับเกษตรกรท่านใดนะจ๊ะสนใจอยากเข้าร่วมโครงการเกษตรเป็นสุขของทิพยปพะกันภัยง่ายนิดเดียว1736หรือว่าติดต่อที่สาขาใกล้บ้านคุณได้หมดเลยนะจ๊ะดีเลยประเสรสีเนาะ,ะ <c oughs> งั้นเดี๋ยวขออนุญาตพี่วอไปดูนมที่มันขาวที่มันอ่วกเที่นี่นมขาวหน้าเจี๊ยบขนาดไหน <c oughs> ไปดูดีกว่านะเชิญเลยค่ะ <c oughs> น,นี่นมนี่นไงน,นมกำลังการผลิตอยู่ที่5,000กล่องต่อชั่วโมง5,000กล่องโเยอะนะชั่วโมง